สวัสดีครับท่านสมาชิก ที่ติดตามผมอดำรง หรือว่าช่องทาง YouTube ก็ จับแพะชนแกะ อีกช่องหนึ่งก็หวยไทยศูนย์ถึงเก้าครับ Facebook ก็หวยไทยศูนย์ถึงเก้าทางเพจก็ หวยไทยศูนย์ถึงเก้าเช่นกันนะครับผมนะ ติดตามผมได้ในหลายช่องทาง แต่ถ้า ในเพจ Facebook ก็หวยไทยศูนย์ถึงเก้า ผมอาจจะลงก่อนตรงนั้นก่อนที่ บางทีก่อนที่จะลงคลิปวิดีโอนะครับผมนะ ให้เราไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่ผ่านมาก็เน้นไปที่ ห้าหก หกแปดแล้วก็ห้าห้า ห้าศูนย์ เน้นที่ห้าเลยฮะเน้นที่ห้าอย่างเดียวนะ สำหรับทุกคลิปผมจะเสนอ มีวิธีคิดมีวิธีคำนวณเช่นเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสูตรนะครับผมนะ ใครที่ อยากจะได้สูตรดีๆไปทำก็ พยายามดูพยายามศึกษาดูครับผมไม่ได้โกหกหรอกครับมามั่งไม่มามั่งก็ถือว่าโอเคคือไม่ได้เปลี่ยนสูตร แล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเข้าทุกงวด แต่ขอให้มีสามตัวนี้ แล้วก็มีตัวตัดที่เราจะมาตัดได้ตัวเลขตัวที่เด่นที่สุดไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดู สำหรับออกพรรษาปีนี้ก็ขอให้ท่าน มี วาสนามีบุญนะครับเฮงๆพูดง่ายๆก็มีเงินมีทองใช้กันไปจับจ่ายใช้ฉอย ใช้ จับจ่าย เพื่อไปทำบุญทำทานกันนะครับกฐินนะสำหรับปีนี้ผมก็ไม่ได้ทำกฐิน ให้ วัดใดๆนะครับผมนะแต่ก็ไปทำบ้างไป ทำตามวัดที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับผมปกติทุกปีผมจะทำไปถวายวัดที่ต่างจังหวัด แต่พอดีว่าปีนี้ก็เศรษฐกิจก็คืออย่างว่านั่นแหละครับผมนะ ก็ว่าจะสร้างพระประธานก็คงรอรอไปเรื่อยๆให้เศรษฐกิจมัน ฟื้นขึ้นอีกนิดนึงให้เรามีกำลังที่จะไปทำบุญทำอะไรก่อน ตรงนั้นสร้างพระประธานที่วัดป่าสวนสมุนไพร บ้านเหล่าฝ้ายตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับผมนะ ที่พระอาจารย์จิรศักดิ์ผลสัมปันโนท่านเป็นเจ้าอาวาสตรงนั้น ท่านอยากได้พระประธานอยู่ตรงที่ลาน ปฏิบัติธรรม นะครับตรงนั้นใครที่อยากจะร่วมสร้าง ก็ น่าจะติดต่อผมทางไลน์นะครับผมนะติดต่อผมทางไลน์เพราะว่าถ้าบางทีเราเอาข้อมูลที่แบบว่ามันไป อะไรที่แบบว่ามันจะขัดต่อ กฎหมายอะไรคอมพิวเตอร์เขา นะครับผมนะผมก็ไม่เอาลงตรงนั้นนะก็ถ้าอยากทำบุญก็ติดต่อผมแล้วก็ผมจะ ถ้าไม่เชื่อก็ผมจะ เอาเบอร์โทรศัพท์ลง ก็ทุกคลิปทุกอะไรนั่นแหละครับผมนะทุกคลิปทุกอะไรจะมีบอก ก็ เดี๋ยวนะครับผมนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาดูก่อนว่า ผมจะลงอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับผม แต่พอดีว่ามันอยู่ไหนเอ่ย อ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมหาไม่เจอ เอกสารของที่จะมาทำให้ท่านดูแหละครับผมนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะลงให้ ว่าเป็นยังไงมายังไงก็ไม่มีกำหนดแล้วครับผม แต่ว่าคริสต์มาสรู้ว่าประมาณสักปีใหม่นะครับผมจะกลับไปเคลียร์พื้นที่ ทำฐานทำอะไรให้เสร็จนะครับผมนะก็ใช้รถของรถไถนะครับเคลียร์ ก็ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงมั่งใครที่อยากจะทำบุญ ก็ติดต่อผมได้นะครับผมนะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเดี๋ยวผมจะลงให้ท้ายคลิปนะครับผมนะ ขอขอบคุณมากๆเลยครับผมสำหรับ สมาชิกนะครับผมนะท่านขาย น้ำตก เนื้อน้ำตกหมูข้าวเหนียวส้มตำอยู่แถวๆมอ นะครับมอแถวดอนเมืองเนี่ยแหละครับผมอย่าให้ผมเอ่ยนะ แถวทางเข้าท่านแวะไปท่านก็ไปอุดหนุนนะครับผมนะ ร้านลาบน้ำตกส้มตำข้าวเหนียวตรงนั้นล่ะ รู้สึกว่าจะเปิด ตั้งแต่เช้ายันดึกนั่นแหละครับผมนะ ท่านบอกว่าถ้าถ้าผม กลับบ้านก็ให้ท่านแวะให้ผมแวะไปเอา ปัจจัยไปร่วมสร้างพระ ผมก็ยังไม่ไปตรงนั้นนะครับผมนะถ้าผมแวะผมจะบอกท่านอีกทีหนึ่ง ที่ท่านทำบุญเพราะว่าท่านถูกหวยกับผมนี่แหละครับผมนะอ่ะไม่ต้องเรื่องเยอะครับผมคือเกริ่นไว้ก่อน ท่านต้องศึกษาให้เข้าใจนะครับว่าผมทำยังไงนะกว่าจะได้หวยแต่ละชุดออกมาให้ท่านสมาชิกได้ทำไม่ใช่ว่าผมทำย้อนหลังไปแล้ว ตัวนั้นตัวนี้จะมาผมไม่วิเคราะห์ตรงนั้นนะครับผมนะ ให้ท่านสมาชิก ตัวนี้นะครับผมนะ สิบ สิบ ล่างบวกหน่วยล่างนะครับผมเท่ากับสิบสี่นะครับเอาสี่ตัวเดียวนะครับผมนะแล้วก็บวกสามคงที่เลขสามคงที่นะครับ บวกสามคงที่ เป็นเจ็ด เป็นศูนย์ครับ นี่นะครับผมนะบวกสามคงที่ เนี่ยเท่ากับ ทีนี้เวลาจับชุดจับยังไงครับให้ใช้ทุกงวดนะครับผมนะถ้าไม่มีสามตัวนี้ท่านไม่มีสิทธิ์ถูกรางวัลนะครับผมนะ ผมจะบอกให้ มีสิทธิ์ครับอาจจะบางทีท่านไปซื้อบนอย่างเงี้ยบางทีมันก็ออกล่างส่วนมากผมจะเน้นไปที่ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาผมเน้นไปตัวไหนผมเน้นที่ห้านะครับผมนะ เพราะว่าผมก็ลงใน YouTube ไปประมาณสักวันหนึ่งครับผมแต่ทีนี้มันเป็นมันเริ่มเมิดลิขสิทธิ์เขา ผมก็เลยลบ อ่าตรงนั้นออกไม่อยากจะมีปัญหาผมเน้นไปที่ห้าครับผมนะสำหรับงวดนี้ผมเน้นไปที่ไหนตัวไหนเดี๋ยวผมขอจับชุดให้สมาชิกก่อนนะครับผมนะ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนี่คือผมไม่เอานะครับผมนะ เอา จับผิดแล้วเนี่ยไม่ใช่เจ็ดหกสิเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เนี่ย คือมันเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับผมนะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามปกติผมจะใช้อยู่ทั้งหมด สิบห้าชุดนะครับผมนะสิบห้าชุดแต่ทีนี้ผมจะเอาแค่ เก้าชุดพอ ไม่เชื่อผมให้ทำทุก ย้อนไปดูได้นะครับผมนะผมไม่ได้ทำย้อนหลังให้ท่านสมาชิกดูนะ แต่ทีนี้ส่วนมากถ้าผมจะตัดให้สมาชิกจริงผมจะเอาสิบห้าชุดนะครับผมนะมันก็เพิ่มเพิ่มไปอีกประมาณสัก เนี่ยถ้าสี่ก็สี่เก้า สี่ศูนย์ก็เป็นสิบห้าชุดนะครับผมนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ใช้ทุกงวดนะครับผมนะเป็นโต๊ดใช้เป็นเลขโต๊ดได้ด้วยครับผมนะโต๊ดทางโค้งทางขาอะไรเขานะผมก็ไม่รู้ ศัพท์ภาษาของหวย ทีนี้เวลาตัดครับ เวลาตัดนะครับผมนะ ผมจะบอกให้นะจะมีวิธีตัดอยู่สามที่ครับ อธิบายให้นะครับมีวิธีตัดอยู่สามที่ แปดตัวนี้ครับหลักแสนครับผมแปดหลักแสนบวกสามคงที่บวกไปสองสเต็ปนะครับบวกไปสองสเต็ปนะ ผมบอกนะครับใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมนะ แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด บวกสามเท่ากับสิบสี่ครับ นี่คือตัวตัดอีกชุดหนึ่งนะครับผมนะ ตัวตัดอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งมายังไงครับ หน่วยล่างบวกร้อย ครั้งที่หนึ่งครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกครับ ใส่หกครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับผมนะบวกหนึ่งคงที่ เท่ากับเจ็ดครับ นี่ตัวตัดครั้งที่สองครับ ตัวตัดครั้งที่สองนะครับผมนะ ตัวตัดครั้งที่สองตัวตัดครั้งที่สาม มาจากตัวนี้ครับผม มาจากนี่นะครับผมนะ ทีนี้ก็ สาม สี่ ห้า ส่วนมากผมจะใช้ตัวตัดตัวนี้ครับนี่ครับนะแต่งวดนี้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น สามสี่ห้านะครับผมตัดงวดนี้ผมฟันธงไปที่เลขเจ็ดนะครับผมนะ ผมฟันธงไปที่เลขเจ็ด ในเมื่อฟันธงไปที่เลขเจ็ดนะครับผมนะ แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ครับสี่ตัวนี้น่าจะแถวนี้นะครับ หนึ่ง ตัวนี้ครับ สี่ครับ ตัวนี้ครับ นะครับผมนะหนึ่งตัวนี้ครับ หกเจ็ดครับหกตัวนี้ครับ เจ็ดตัวนี้ครับ และชุดนี้ครับ หกกับเจ็ดนะครับผมนะ เนี่ยหกกับเจ็ด ทีนี้สามครับ สามมีไหมมีครับตัวนี้ครับ สี่มีไหมสี่ตัดแล้วครับเนี่ย แต่ส่วนมากผมจะตัดเลขหลังนะครับเลขหลักหน่วยนะห้ามีไหมครับศูนย์ห้าครับ นี่นะครับผมนะ วิธีตัด ทีนี้เรามาแยกออกครับเรามาแยกออก เด่นเจ็ดครับ สี่เจ็ดครับผม เจ็ดหนึ่งครับ นี่นะครับผมนะคือมาแยกออกนะครับผมนะถ้าเด่นเจ็ดนะครับสองตัวนี้ครับ สองตัวนี้นะครับนอกนั้นก็สี่หก สี่หกตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นี่ครับผม เด่นที่สุดคือ สี่ เจ็ด กับ เจ็ด หนึ่ง ครับ งวดที่จะถึงนะครับผมนะ งวดที่จะถึง ทีนี้ผมจะมาตัด เอาให้แบบคงที่เลยครับผมนะ อีกชุดหนึ่ง ตัดคงที่เลย ศูนย์ กับ หนึ่ง มาตัวครับ นะครับผม ศูนย์ กับ หนึ่ง มาตัว เน้น เจ็ด ศูนย์ กับ หนึ่ง มาตัวก็ เจ็ด ศูนย์ ตัวนี้ครับผมนะ เน้น เจ็ด นะ ผมบอกว่าผมจะเน้น เจ็ด นะครับ สาม สี่ ห้า ผมเน้นไปที่ สี่ ครับ นะครับผมนะ เนี่ย เน้นไปที่ สี่ สาม สี่ ห้า ชุดนี้ผมเน้นไปที่ สี่ ครับ สี่ ชนกันตรงนี้นะครับผมนะ สี่ ชนกันตรงนี้ ชนกันตรงนี้ครับ นะครับ เน้นไปที่ สี่ ครับ เจ็ด สี่ ครับ สี่ หก นี่คือตัวรองก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้คือ หก กับ เจ็ด เน้นไปที่ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด ครับ เน้นไปที่ เจ็ด นะครับผมนะ สี่ ตัวรอง แถวนี้ก็ตัวรองครับ เนี่ย ผมวิเคราะห์อย่างนี้แหละครับผม ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมนะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน วิเคราะห์ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูครับผม สี่เจ็ด ถ้าไม่มี สี่เจ็ด ก็ สี่หก นะครับ เจ็ดหนึ่ง นะ ทำไมผมถึงฟันธงว่า เจ็ด มันมีวิธีทำครับ นะครับผมนะ มีวิธีทำ สำหรับสมาชิกในกลุ่ม ผมจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดู แต่ผมฟันธงว่าตัวนี้ครับ สี่เจ็ด สี่หก แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง ครับ ตัวรอง ไม่ ตัวรองตัวนี้ครับผม สี่หก นะ สี่หก ศูนย์กับหนึ่ง พวกนี้ก็ตัวรองครับผม ศูนย์กับหนึ่ง เนี่ย เนี่ย ตัวรองนะครับผมนะ ตัวที่มีสี่นี่ก็คือตัวรอง แต่ผมฟันธงไปที่ สี่เจ็ด ครับ งวดที่จะถึงบนหรือล่างหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะครับผมนะ วิธีคิดวิธีทำใช้เหมือนกันหมดทุกงวดครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสูตรครับผม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสูตร ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ ถ้าท่านอยาก ไม่เอาสูตรเดียวก็ได้ครับผม สูตรเดียวก็ได้ ถ้าท่านอยาก ไม่อยากแบบ ให้มันเยอะเกินนะครับผม ท่านก็เอาแปดหนึ่งสี่ อย่างที่ผมบอก แปดหนึ่งสี่ มาทำอย่างนี้นะครับ สี่เจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ย แปดหนึ่งสี่ ก็มาเพิ่มแต้มคือเลขพี่นะครับผม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะครับผมนะ จะทำแบบนี้ และทำไม ผมถึงบอกว่าใช้มันได้ใช้ ได้แบบหลายที่หลายวิธี แปดหนึ่งสี่ ท่านไปเพิ่มแต้มเป็น สิบห้า ชุดนะครับผมนะ หรือว่า เก้า ชุดก็แล้วแต่ท่าน และหาเลขที่มาตัด เหมือนเดิมเลยนะครับผม ตัดเหมือนเดิม หรือว่า หก กับ เจ็ด เอามาตัดตัวนี้ก็ได้ หกกับเจ็ดนะครับเอามาตัดตัวนี้แล้วทำไมผมฟันธงไปที่สี่ เจ็ด หกกับเจ็ดเอามาตัดตัวนี้ สามสูตร สมมุติว่าสี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด นะครับผมนะนี้เหมือนกันสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดเอาเจ็ดเอาหกมาตัด ได้สี่ หก สี่ เจ็ด นะครับผมนะทำเหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่เชื่อผมผมฟันธงไปที่เจ็ดนะครับผมนะงวดนี้ ฟันธงไปที่เลขเจ็ดครับ บนหรือล่างหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เป็นแนวทางท่านสมาชิกแค่นั้นเองนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมนะไม่ใช่ว่าใช้ได้งวดเดียวถ้ามันหลุดมันอะไร งวดหน้ามันต้องมาสาม สี่ ห้ามาอย่างไงมาจากสามตัวนี้นะครับผมนะ สามตัวนี้เจ็ด ห้า เจ็ดมาจากสามตัวนี้ครับสาม สี่ ห้าเข้าทุกงวดครับตัวนี้ นะครับผมนะทุกงวดน้อยจริงๆครับปีหนึ่งยี่สิบสี่งวดเนี่ย อาจจะหลุดสักสองงวด นะครับผมนะหลุดสักสองงวด เลขเท่ากับสิบครับ สาม สี่ ห้า ไม่เชื่องวดที่ผ่านมาผมฟันธงแล้วทำไมผมฟันธงไปที่ห้า ให้ดูคร่าวๆครับผมฟันธงไปที่ห้า เดี๋ยวนะครับผมนะ อธิบายให้ท่านฟังโอ้ยมันทำไมมันตัวเล็กจัง ฟันธงไปที่ห้าเพราะว่ามันมีสอง สอง ศูนย์ เลขหน้าครั้งที่ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ฟันธงไปที่ห้า หก เจ็ด ฟันธงห้าตัวเดียวมีเลขชนตัวเดียว นะครับผมนะสำหรับงวดนี้ก็ขอให้ท่านสมาชิกรู้ว่ามันเป็นแนวทางแค่นั้นเองนะครับผิดถูกขึ้นอยู่ที่สูตรครับไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผมเพราะว่าผมใช้สูตรเดียวคำนวณ ทุกครั้งครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะลงฮานอยให้นะครับผมนะฮานอยก็เลขวิ่งเลขชุดก็เข้ามั่งไม่เข้าบ้างครับสามวันสี่วันเข้า มาสามวันสี่วันสองวันหลุดบางทีก็เข้าเลขวิ่งบางทีก็ สามตัววิ่งเข้าหมดครับแต่ทีนี้มาจับชุดไม่เข้าก็คือว่าสมมติว่าสี่ สาม สองเงี้ยมาจับชุดวนกันได้สามชุด แต่ไอ้สามมันไปอยู่อีก ล่างไอ้สองมันไปอยู่บนอย่างนี้เลยครับผมสามฮานอยนะครับผมนะสำหรับหวยลาวก็ไม่ค่อยได้ลงครับช่วงนี้ นะครับผมนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาก็มีธุรกิจของตัวเองเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สมาชิกรู้ว่ามันเป็นแนวทางแค่นั้นเอง ขอให้รู้ว่าเป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดแต่จงใช้พิจารณาดูว่ามันเชื่ออย่างที่ผมบอกไหมเชื่ออย่างที่ผมบอกไหมให้ท่านทำดูโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ